สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอังคาร ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเช้าครับ ภาพถ่ายดาวเทียมเช้าวันนี้ ทางด้านขอบตะวันออกได้รับอิทธิพล จากหางพายุทาจิกิ จึงอาจจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองประกอบกับมีลมแรง ปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศวันนี้ พายุโซนร้อนคาจิกิศูนย์กลางอยู่บริเวณแขวงบริคำไซประเทศลาว การพยากรณ์อากาศประจำวัน มีลักษณะฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีลมแรงและฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในพรุ่งนี้เช้าจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับเช้านี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงบ่าย สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน